ครับผมข้างหน้าเฮ้ยสุดจัดเลยเนาะ ตีปลาคอไปจ้ะ เอาอีกไปเอา ถ้าอีกพออยู่นะ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับ นี่ที่ไปหาตีชะโดครับตอนนี้เที่ยงครับ กำลังไปซื้อกบครับเพราะท่านได้ไปไซอยู่ ชะโดช็อตนะครับแต่จะกินบ่กินหรอกครับไปโค้งเกียร์มือเก่า เดี๋ยวลองมึงครับว่าถ้าสิได้บ่ผลงานบ่มื้อนี้ เอาเบ็ดไปเจียวน้ำครับแต่ว่าเจียวมา2 ทิปแล้วแหว ชะโดกินหยาครับตอนนี้ ไปลองมึงครับ นี่ครับดูครับ เอาไปใส่บนละต้นหมดอะแรงกบแรงกบ อู้ มีแต่ใส่ใหญ่ๆไปหมด เอามองนี่นะเหมือนกันมาซื้อมองนี่ละ เหมือนกันมาซื้อเอาตัวนี้นะครับนี่ เห็นหน่อยแต่ก็ใหญ่อยู่ มีกบอยู่แต่ปลาปานบ่กินดี แต่ก็ลองเบิ่งนะแต่ก่อนกบมีตัวใหญ่ๆปลากินดีครับ แรงกบกับแรงกบ แบบหลาย เดี๋ยวเอาไปทางก่อน อันนี้หนังบ่วะ ตามมัน มาครับมาหวัดไม้แหละ แต่ว่าน้ำคือบ่ค่อยหลายบุนี่ โอ้ยหนก เดี๋ยวลองไปตีมันครับมีปลาช่อนบ่ปลาช่อนปลาโด ลองมึงครับมัน สิเป็นจังได บ่คือจะสิใหญ่ไม้ครับ ไม้ติดมูล เดี๋ยวเรือลงครับ โอ้บ่ทันได้ส่ง ที่แรกว่าสิเอาไก่ลงครับเลยบ่ลงมันถูกแฮะ ไก่ขึ้นได้ดอน โอ้เรือแบบอันนี้ใส่ว่าผาเสียดอุ้ยมีผาอยู่ด้วยนะ
กี่โดม
มาขึ้นมา มันสิไปเลยโพด บ่จม โอ้ยเรือแบบหกครับ นี่ครับคันกับหลอกแต่งเหลวนะครับเขียวเลยครับสายเขียว เต้บ่ทันได้ปลาอีกโตอยู่ เหี่ยว2ทิปแล้วครับ ผมก็ไปหาปลาโดประจำนะครับแต่ว่ามันบ่ได้ปลาครับ ก็เลยบ่ได้คลิป คือจังซี่ล่ะได้สิได้บ่ได้ครับลองดู แต่ว่าเกี่ยวเจ้าโพดลองมึงครับลองมึง
อย่าดูดลงมาอย่างนี้
เป็นหมองเรือเขาเป็นหลองเรือเขาที่มีป่าบู้นี่ โอ้ยตีเบอร์0ไม่ได้ตีได้นะ ตีเบอร์3
มาเก็บเอาดิ
มาเบ็ด เฮียนี่ตัวใด ลองหาบุญ เรื่องมันเนี่ยได้ทั้งเลยเนี่ย
นี่
ไอ้นี่ข้าวมาตีกบกระโดดกระตักกัดอยู่เลยครับ กบใหม่
จะมีเหยียบเลย
แต่ข้าวบ่มีเรือ ยุ่งหนอกเป็นบ่
เป็นเหยียบ
ยุ่งนอกยังวะเห็นอยู่แบบๆอยู่
นี่ตัว
ก็ได้อยู่ เอาป้าเถอะ อ่ะเอาไปไหนปะ ปกติสามเหลี่ยมผมมา ถ้าผึ่มบางนาที่สุดจัดเลยเนาะ จัดเลยเนาะ
ครับเอาไป
อุ้ย หลุด ตื่มอีดี เฮ้ยเอาตะครบไปแดกครับ อุ้ยซับที่แรกบ่ตึง กาแตกสู้สองหมาก ให้ปอกไอ้เหี้ยซับที่แรกบ่ตึงครับ กอบ่ตึง บอกว่าน่าสุดกว่า ฟาดวะยังไงก็กัดวะ นี่ครับก็ เบ็ดกบกับตัวใหญ่นะคือบ่อยู่ สั่นดิ สั่นสูดิ โดนเสื้อถือกาตีคือคนบ่เคยสิเบ็ดนี่ เอาเบิ่งมองหาก็เป็นตะโดนอยู่ได้ดอน นั่นล่ะ ถ้ามีตัวตูมไปวะ นั่งตีเผ็ดแดกเนาะมึงเนาะ เมื่อกี้ก็กบบ่ค่อยเนียนปานใดแต่ก็คือบ่ ส่งโดนให้มันติดหมากบนส่งโดน ดูปลา ปลาบ่ แต่หนาหัวพี่ต่อ
นี่ไงที่ต้นไงทีนี้
บ่
โง่ห่าง
ปลาหน่อย
งอมงมันกัดกันมองกัดกัน
มันกัดของที่แดงเนาะ มันกัดกันอยู่ได้อยู่หัน มันเขียวหรือมันบ่มีป่าวะ
เรา
<laughs> ไอ้ก็ว่าฉันอะ มีผงมาแล้วผงมาแต่ปลา มีน้ำปลาอยู่นะ
กินท้องกินท้อง
มือ
เราหนาวหนาวเลย
มีซีรี มีซีดีครับพี่น้อง ว่ามันสิกัดบ่มันกัดไปแล้วตัวหนึ่ง ไอ้ว่าบ่มีต้องเธอสอง ที่พอไปจ้ะ เอาอีกไปเอา ทำอีกพออยู่นะ เอาคนด่าเฉยโอ้ยเหี้ยเอ้ยตัวของผมเป็นตัวหานี่ งัดมา
เออ
มันอยู่บ่ล่ะ เอองัดเข้าไป เอาคนด่า
อยู่นะ
อยู่
นะวะ
แบบว่าขั้นอ่อนจัดเลย
ตีก็อ่อน
พอ ตึงไปตึงไปให้มันหย่อนตายนะ มันไปอีก มันไปอีกโดด มันอีก พ่อ เอาโดนด่ารู้ของผมตัวหาย ไปซ้ายไปไปซ้ายไปไม่สิอันนี้ นี่ซ้ายมันนี่เลย
โอ้ดู
โอ้ดูด เฮ้ย สับจังใดวะ
เบรกมันหวาน
ไม่กัดอยู่ตัวเดียว
<laughs> อีหยังวะ
กัดอยู่หม้องเก่าอีกหน้าประเด็นเนาะ
หูแล้วไม่ร้องบีมันบานปืดไปเลย
คันจะโค้งว่าสัตว์
ใช้ทางใบฟังมันแบบนั้นเนาะ
ขี้ลายเถอะวะ
มันได้ มันเป็นเอง
ขาถึงสัน <laughs> อุ้ยกัดกระโพดกัดแต่หมองเดียว
บ้ากินหมูแห้งเลย
ตัวเก่าอ่ะนะนี่ มองเก่าพร้อม
เยี่ยมแล้วมึง
บ่แล้วสอบกันแต่นะปัน มันบ่อยู่ตรงที่สิบ่ว่าเนาะ ตีมาบ่กัด มาครับใหญ่ไม้ เป็นไม้อื่นครับไม้นี่กัดอยู่ตัวเดียว แต่ก็กัดสองเทื่อพร้อม
เล็กก็ ไม่ได้ขี่อ่ะ
ของป่าขี้ลายครับเว้ย ไป ผมเพียงแล้วจะคล้องหามเบาๆเท่านั้น ท่านี้มีหยดน้ำ
เอาแล้วเนี่ย
โอ้11อีกแล้ว <laughs> คือหลายแต่ว่า
อาบลงมาเลยเดี๋ยว
11อีกแล้วครับ โอ้หลายแต่ว่า ต้องมึงครับ เรียกว่าจะไปไม้อันนั้นมีแต่ปลาครับก็เลยบ่ได้ลงเลยได้มาไม้เก่าคือเก่า บ่ได้ตั้งใจมาไม้นี้ได้
แต่มันบังคับ
แต่มันบังคับให้มา เลยต้องมา ไม้นี้มารอบที่เท่าไหร่ ที่3เหี่ยวไปแต่2นี่แปลกๆปลาช่วงนี้บ่กัดเลย มาครับต้มมาม่า
มีคำดีเห็น
คนหน่อยมิ่งไก่ เราจะต้มมาม่ากันนะครับ
นั่นค่อยๆขี่เกียร์หนึ่งนะครับ
โอ้หมอคือกี่หลายแต่
มีบ่หมอ
เดี๋ยวหมอ
เก่ง นี่ มอง
นี่เหรอ นี่ว่าขี่ไก่ที่ เรียบร้อยครับ
รีวิวของเขาบอกโอ้
มาใส่น้ำลาย ต้มมาม่าครับต้มน้ำแต่มีคนมาพาไม้เมื่อกี้เห็นบ่นะ เห็นยังว่าฟันอยู่เปิ่งๆอยู่ครับนั่น เห็นบ่ ยกจัดนะครับมาพาไม้กันมาเพจยังบุ น้าต้มมาม่าซิวๆ เรียบร้อย ไม้แตกเบิดอ่ะ เรียบร้อย
2,000 years later.
อู้ยสวยแฮะ บุบบุบไปเนี่ยว่า
มามามาอย่าบอกไรใหญ่ห่างเรามีน้องเนาะ มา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 เนาะมีน้องเนาะกินแล้วมามา ผมบอกอย่าบอกเลย
มึงครับหอยตี ผมตีย่ำตลอดครับแต่ว่ามันบ่แดกซื่อๆนี่ดาเหตุผลที่บ่ค่อยได้คลิปปลาโดครับมันบ่กิน
นี่ง่ายเกินไป
มันกินง่ายเกินไปนะพวกเดียวหอยตีหอยหลาดผู้เดียวเนี่ยนี่
อันนี้ฮันจะหลักหน่อยแหละ
ไปดูหลานอยู่ครับนี่ กินยากแถวนี่ ขนาดเนี้ยสดยังบ่จะกินนะครับ ผ่าตัวนั้นตัวแหลกกับบ่คือเลย ตัวนั้นมานั่นก็กัดอยู่ตัวเดียว หมายังมีคนมากวนหมาอีก ที่ปลาไส้สิมากินเบ็ดโอ้ย กินยากบ่รู้ เทนขึ้นมีแต่ตัวใหญ่ครับ ที่แบบไม้กิน ไม้เคยได้ก็บ่ได้ สงสัยบ่เป็นยามมัน นะครับหนาๆพวกครับ มานี่แห้วรอบที่3ครับ ปลาบ่กินเบ็ด เหยื่อสดกันยังบ่กินครับกินยากเที่ยวนี้ บ่คือทางอื่นนะครับ ที่หนูคุ้มคอเหยื่ออยู่ครับมาแต่ได้กับคอแต่เหยื่อ เงืดไหล มันเท้าเหยื่อไปยักอยู่หัน นะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ